ผมไม่ว่างไปดูแลแม่หรอกนะ แค่นี้แหละ
แม่คนเดียวเลี้ยงลูกสี่คนได้ แต่ลูกทั้งสี่คนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ ถ้าวันหนึ่งคนที่เคยอุ้มเราไว้ทั้งชีวิต ต้องมานั่งรอข้าวจากลูกตัวเอง แล้วไม่มีใครเอาข้าวมาให้เลย คุณจะยังเรียกตัวเองว่าลูกได้ไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา บ้านไม้ยกใต้ถุนเก่าๆ หลังหนึ่ง ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเด็ก แต่วันนี้เหลือเพียงเสียงไอแห้งๆ ของหญิงชราคนหนึ่ง เธอชื่อแม่คำ หญิงม่ายอายุ 70 กว่า หลังงอ มือหยาบ แต่หัวใจแข็งแรงกว่าคนทั้งหมู่บ้านรวมกัน แม่คำมีลูกสี่คน คนโต ชัย ทำงานบริษัทในกรุงเทพ คนที่สอง สี แต่งงานไปอยู่กับสามี คนที่สาม มน เปิดร้านขายของชำ คนสุดท้อง เดช ขับรถรับจ้าง ทั้งสี่คนเติบโตมาด้วยข้าวที่แม่คำปลูก เสื้อผ้าที่แม่คำซัก และชีวิตที่แม่คำอดเพื่อให้ลูกอิ่ม ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน ลูกเอ้ย กินให้หมดนะ แม่ไม่หิว คำนี้ลูกทั้งสี่คนได้ยินทุกวัน โดยไม่เคยรู้เลยว่า แม่ไม่หิว แปลว่า แม่ไม่มีจะกิน แม่คำตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หาบน้ำหุงข้าวลงนา กลับมาก็รับจ้างซักผ้า กลางคืนเย็บผ้าใต้แสงตะเกียง เสียงจักรเย็บผ้าดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีด ตัวร้ายของเรื่องนี้ยังไม่ใช่ลูก แต่คือความจนที่กัดกินทุกวัน และโชคชะตาที่พรากพ่อของเด็กไปตั้งแต่ลูกยังเล็ก แม่คำเคยล้มป่วย ไข้ขึ้น หนาวสั่น แต่ยังลุกมาหุงข้าว ถ้าแม่ไม่ลุก ลูกจะกินอะไร เวลาผ่านไป ลูกทั้งสี่คนโต แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเอง วันที่ลูกคนโตขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพ แม่คำยืนโบกมือ น้ำตาไหลเงียบๆ ตั้งใจทำงานนะลูก ไม่ต้องห่วงแม่ ชัยสัญญา เดี๋ยวผมจะส่งเงินมาให้แม่ทุกเดือน เดือนแรก มี เดือนที่สอง มี เดือนที่สาม เริ่มเงียบ แม่ไม่โทรถาม ไม่อยากรบกวน สี ลูกสาวคนที่สองเคยพูดไว้ว่า ถ้าแม่แก่ เดี๋ยวหนูดูแลเอง แต่เมื่อมีลูก มีสามี คำว่าเดี๋ยวก็ยืดออกไปไม่มีที่สิ้นสุด มนกับเดชต่างมีเหตุผล ช่วงนี้ธุรกิจไม่ดี รถเสีย ต้องผ่อน เหตุผลฟังดูดี จนกระทั่งแม่คำต้องนั่งนับข้าวสารในไหทีละกำมือ ฤดูฝนปีนั้น น้ำท่วมทุ่งนา ข้าวที่แม่ปลูกเสียหายหมด แม่คำล้มป่วย ขาไม่มีแรง เดินแทบไม่ไหว เสียงไอดังในบ้านเงียบๆ เธอหยิบโทรศัพท์มือถือปุ่มกดเก่าๆ โทรหาลูกคนโต ใช่ แม่ไม่สบาย ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง แม่ครับ ช่วงนี้งานยุ่งมาก ไว้ผมโทรกลับนะ สายตัด แม่โทรหาสี แม่อยู่บ้านคนเดียว แค่ช่วยมาดูแม่หน่อย สีถอนหายใจ แม่ หนูติดลูก สามีไม่ค่อยอยากให้ไป ค้าง มนรับสาย แม่ ขอเวลาหน่อยนะ ร้านขาดคน เดชไม่รับสายเลย ความเงียบดังยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง ตัวร้ายตัวจริงไม่ใช่ใครอื่น แต่คือความเห็นแก่ตัวที่ซ่อนอยู่ใต้คำว่ายุ่ง แม่คำไม่ร้องไห้ แค่ถอนหายใจยาว แม่คนเดียวยังเลี้ยงพวกเอ็งได้ แต่ทำไมพวกเอ็งสี่คนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ คืนหนึ่ง แม่คำล้มลงข้างเตียง ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น จนเช้า เพื่อนบ้านแวะมาดู เห็นแม่คำนั่นนิ่ง รถพยาบาลมาช้า แต่โชคยังเข้าข้าง แม่คำรอด ข่าวไปถึงลูกทั้งสี่ ทุกคนรีบมา แต่ไม่ใช่เพราะคิดถึง เป็นเพราะกลัวคนจะนินทา ที่โรงพยาบาล แม่คำลืมตาขึ้น เห็นลูกยืนเรียงกัน เธอยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา มาแล้วเหรอลูก ลูกคนโตพูด ทำไมแม่ไม่บอกว่าป่วยหนัก แม่คำมองหน้าเขา แม่บอกแล้ว แต่ลูกไม่ว่างฟัง เงียบทั้งห้อง หลังจากวันนั้น ลูกทั้งสี่ตกลงกันจะผลัดเวรกันดูแลแม่ แต่ได้ไม่นานก็เริ่มมีปัญหา คิวนี้ของใคร ฉันดูแลมากกว่าแล้วนะ แม่คำได้ยินทุกคำ แต่ไม่พูดอะไร วันหนึ่ง แม่เขียนจดหมายไว้ แล้วหลับไป ไม่ตื่นอีก ในจดหมายมีเพียงประโยคเดียว แม่ไม่เสียใจที่เลี้ยงลูก แม่เสียใจแค่อย่างเดียว ที่ลูกไม่เคยเรียนรู้วิธีดูแลคนที่รัก แม่คนเดียวเลี้ยงลูกสี่คนได้ เพราะแม่ให้โดยไม่เคยนับ แต่ลูกสี่คนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ เพราะมัวแต่นับว่าใครให้มากกว่ากัน ถ้าคุณยังมีแม่อยู่ โทรไปหาเธอวันนี้ อย่ารอให้เหลือแค่จดหมายใบสุดท้าย เพราะบางครั้งคนที่รอเราอยู่ไม่ได้ต้องการเงิน แค่ต้องการเวลา